เรามาดูโจทย์กันครับ ตัดเชือก A นะครับ1ครั้งจะได้เชือก2เส้นใช่ไหมครับตัด1ครั้งเนี่ยครับจะได้เชือก2เส้น โจทย์ถามว่าถ้าต้องการเชือก32เส้นต้องตัดกี่ครั้งนะครับ ให้เวลาคิดครับ1นาทีเริ่มเลย โอเคนะครับเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า ตัดเชือก1ครั้งนะครับ เราจะได้เชือกแบ่งออกเป็น2เส้นนะครับโจทย์ถามว่าต้องการเชือก32เส้นนะครับเราต้องตัดกี่ครั้งนะครับเรามาดูกันเลยนะครับเรามีเชือก1เส้นนะครับถ้าตัดครั้งที่1นะครับ ตัดครั้งที่1นะครับจะได้เชือกเท่าไหร่ครับ จะได้เชือก2เส้นนะครับโอเคนะเข้าใจตรงกัน จากนั้นนะครับเรานำเชือก2เส้นนี้นะครับมาตัดครั้งที่2นะครับ ตัดครั้งที่2จะได้เชือก4เส้นนะครับ จากนั้นนำเชือก4เส้นนี้นะครับมาตัดอีก1ครั้งนะครับ เชือก4เส้นตัดครั้งที่3นะครับ จะได้เชือกกี่เส้นครับ ตัดครั้งที่3จะได้เชือก8เส้นนะครับสังเกตนะครับจำนวนเชือกจะเพิ่มขึ้นทีละ2เท่านะครับจากนั้นนะครับ เรามีเชือกอยู่8เส้นนะครับ เราต้องตัดอีก1ครั้งนะครับเป็นครั้งที่4เชือก8เส้นตัดอีก1ครั้งนะครับ จะได้เชือกกี่เส้นครับ ได้เชือกเป็น2เท่าจากเดิมนะครับเดิมมี8ดังนั้นนะครับตัดอีก1ครั้งก็จะได้เชือก16เส้นนะครับ ลองสังเกตนะครับถ้าเราตัด1ครั้งนะครับเราจะได้เชือก2เส้น ตัด2ครั้งนะครับ เราจะได้เชือก4เส้นนะครับ ตัด3ครั้งนะครับเราจะได้เชือกเพิ่มขึ้น2เท่านะครับเอา4มาคูณ2นะครับคือได้เชือก8เส้นนะครับ ตัด4ครั้งนะครับเราก็จะได้เชือกเพิ่มขึ้น2เท่านะครับเอา8มาคูณ2นะครับได้16เส้นนะครับ โอเคนะครับ ถ้าต้องการเชือก32เส้นเราต้องตัดกี่ครั้งครับ มาดูกันเลยครับถ้าเราตัดครั้งที่5นะครับเราจะได้เชือกกี่เส้น ลองดูนะครับเอา16มาคูณ2ใช่ไหมครับเราจะได้เชือกเพิ่มขึ้น2เท่า เท่าไหร่ครับ16คูณ2ได้32นะครับเราได้แล้วนะครับถ้าเราต้องการเชือก32เส้นนะครับเราต้องตัด5ครั้งนะครับโอเคนะครับ ให้น้องๆสังเกตนะครับว่าการตัดเชือก1ครั้งนะครับเราได้2เส้น การตัดเชือก2ครั้งนะครับเกิดจากการนำ2มาคูณกัน2ครั้งนะครับได้4เส้น ตัดเชือก3ครั้งนะครับเกิดจากการนำ2มาคูณกัน3ครั้งนะครับจะได้8เส้น ตัด4ครั้งนะครับเกิดจากการนำ2มาคูณกัน4ครั้งนะครับได้16เส้น ตัด5ครั้งนะครับเกิดจากการนำ2มาคูณกัน5ครั้งนะครับได้32เส้น คราวนี้น้องๆก็รู้แล้วนะครับสมมุติว่าถ้าโจทย์ถามว่าต้องการเชือกสัก128เส้นต้องตัดกี่ครั้งนะครับ น้องๆก็คูณต่อไปเรื่อยๆได้เลยนะครับก็จะรู้นะครับเช่นตัดครั้งที่6นะครับก็จะได้64ใช่ไหมครับเพราะเกิดจาก2กำลัง6หรือ2คูณกัน6ครั้งใช่ไหมครับ อันนี้เกิดจากการนำเอา32มาคูณ2นะครับ ตัดครั้งที่7นะครับเกิดจากการนำเอา64มาคูณ2นะครับ ก็จะได้128เส้นนะครับนั่นก็คือ2กำลัง7หรือ2คูณกัน7ครั้งนะครับ โอเคนะครับข้อนี้ไม่ยากนะครับผ่านเลยครับ